หวัดดีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะฝนตกแล้วพามาย่างเบิ่งหน่อไม้จ้ะ ปาด เบิ่งที่ล่ะ หน่อใหญ่บ่จ้ะ ในอยู่เลยเนาะ อุ้ย พุ่นน่ะจ้ะพี่น้องกำลังออก ตาตรงตาเต้าหลายอยู่จ้ะ นอนั่งดินบ่ กำลังสิออก นอนั่งดิน พุ่นน่ะจ้ะมีแต่หนอใหญ่ๆนะจ้ะ หนอใหญ่อยู่ ฟังตั้งปีก็มีจ้ะพี่น้องเอ้ยบางทีล่ะ หลายอยู่พอได้กินอยู่เด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันออกบ่คักจ้ะปีนี้ ออกบ่หลาย พุ่นน่ะ อุ้ยหนอเรา ตุปุติปิอยู่จ้ะบางทีละจ้ะพี่น้อง หน่อไม้ข่อย โอ้ย นางคืออยู่เด้ นอนี่ก็ขึ้นเล็มแล้วจ้ะพี่น้องขึ้นเล็มแล้วโอ้ย มีตาหยาเนาะจ้ะพี่น้อง พอบ่ได้เฮ็ดเพิ่นที่เราก็บ่ได้มาสนใจที่มันก็เลยเป็นจังซี่จ้ะแต่สนใจเล่าอันป้าหน่อไม้ข่อยบ่ได้เป็นจังซี่ดอกจ้ะพี่น้อง มันจะต้องดีกว่านี้วะ แปลนกว่านี้วะซะเถาะนี่ข่อยก็บ่ได้เบิ่งเพิ่น นี่ล่ะจ้ะพี่น้องเอ้ย จังไดกะ เบิ่งไปนำกันฝนกันเลยเฮาก็สิเซาตก พามาเบิ่งหน่อไม้ ฟังทั้งปีข่อยก็สิได้เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อปีนี้มันมีอยู่หน่อไม้แต่มันออกบ่หลายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ จังใดก็ขอบคุณได้หลายจ้ะก็สิได้เอาไว้ซ้ำนี่ละก่อน เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะมีหยังดีๆสิมาถ่ายเบิ่งอีกเนาะจ้า